วัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวกับ WRNews กันค่ะ ในเวลานี้ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักกับผู้หญิงคนนี้ นั่นก็คือแม่น้ำหนึ่งนั่นเอง เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแม่น้ำหนึ่งกับการจุดธูปบอกตัวเลขที่ทำให้ผู้ติดตามเธอได้ทราบกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่งมากมาย ทั้งคลิปหลุดที่มีคนออกมาบอกว่าหน้าคล้ายกับเธอ แต่เจ้าตัวก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่ใช่เธอแน่นอน พร้อมทั้งจะฟ้องคนที่ทำให้เธอเสียหายอีกด้วย ล่าสุดตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจหลายภาคส่วนทำการสืบสวนขยายผลการจับกุม ผู้ที่นำภาพหรือคลิปของแม่น้ำหนึ่ง ไปสวมรอยชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์ 27 คน และ 12 เว็บไซต์ ซึ่งมียอดเงินหมุนเวียนในเว็บการพนันกว่า 100 ล้านบาท หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งได้ร้องเรียนว่ามีเว็บการพนันและเจ้าของเพจต่างๆจำนวนกว่า 105 เว็บไซต์ ได้นำรูปภาพของเธอและคลิปของเธอ ไปใช้เปิด Facebook และแฟนเพจปลอมขึ้นมา